สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kriter Channel วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox และเราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Untitled Boxing วันนี้เราจะมาลองเป็นนักมวยกันดูสักหนึ่งวันนะ ก่อนอื่นเลยเราน่าจะต้องไปลองชกมวยดูสักแมตช์หนึ่งก่อนว่าเป็นยังไงมาเอาละแมตช์แรกจะเริ่มขึ้นแล้วระหว่าง kriterch และบอลเบลสโอ้โห มาเล่นยังไงล่ะเกมนี้น่ะ ฮึบ ฮึบโอ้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 นี่คือตยกการยกการ ฮึบ เอ้ย แล้วฮุกขวาฮุกขวาเข้าไป มายังไงฮุกขวาเข้าไปก่อนมันตั้งการขวางฮุกขวาเข้าโอ้มันตั้งการรอ โอ้มันรัวเราฮุกขวาฮุกขวาเอ้ยมันโยกหลบ เฮ้ย ยังไงเป็นยังไงเป็นยังไง เอ้ยตรงนี้ติดป้ายตรงนี้ติดป้ายยังไงใครคะแนนนำตอนนี้ใครคะแนนนำเอ้ยโดยโดเคาน์เตอร์โอ้โห มันว่าออกหมัดเร็วกว่าเรานะ ไหนไหนเฮ้ยโยกหลบแล้วแยบไปดิโอ้โหรัวอะไรจังหวะนี้แล้วก็สอยไปหนึ่งทีมา เฮ้ยสู้ได้อยู่โอ้โหโยกหลบโยกหลบโอ้โหโยกไม่ออกโยกไม่ออกโยกไงวะเกมนี้เป็นโยกไงวะเนี่ย มา เราเป็นผู้เล่นใหม่ด้วยกันสองคนเราอุ้ยเฮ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 ้ยเอ้ยมันลดการลงต้องโดนรัวแล้วอย่างนี้เฮ้ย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  stamina เราจะหมด เราต้องเลี้ยง stamina โอ้โหโดนเคาน์เตอร์โดนเคาน์เตอร์โอ้ยโอ้ย อุ้ยมัน stamina หัก stamina แตก stamina แตก มา เข้ามาเข้ามาเอาเลยพวกเข้ามาเลย เฮ้ยเฮ้ยสไลด์หลบฮึบเอาฮุกขวา ฮุกขวาฮุกอยู่มาเดียวนี่แหละฮุกขวามาเดียวพอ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 มา ฮึบซ้ายขวาเฮ้ยโอ้ยบล็อกไว้บล็อกบล็อกเฮ้ย เป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไง เฮ้ยเอ้ย ล้มไปดิโอ้ดาวแรกมาแล้วดาวแรกเป็นของเรานะ1 2 3 4 5 6 7 8เฮ้ยได้7เฮ้ยมา เฮ้ย มาสู้ต่อเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตอนนี้เราเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันรัว มันรัว รัวรัวบ้างรัวรัว มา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  มาดิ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 เข้ามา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 เว้ยเอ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 ้ย ได้ไปสามหมัดเน้นๆได้ไปสามหมัดเน้นๆเฮ้ยมันไม่สู้มันไม่สู้ เฮ้ยไม่สู้แล้ววะไม่สู้แล้ววะไอ้หนูออกจากเกมไปแล้วมั้งเนี่ยเฮ้ยยังอยู่เปล่าโห ผมว่าเขาน่าจะไม่สู้เราแล้วนะ โอเคเขาออกจากเกม เห็นว่าในแบบแรกที่เราชนะไปนะ ดูเหมือนว่าเราจะสามารถเลือกสไตล์การต่อสู้ได้ด้วยโดยการสุ่มนะ นี่สไตล์มีเยอะแยะไปหมดเลย เราไปลองสุ่มกันดีกว่าเราอยากได้แบบสไตล์เด็ดๆดูบ้าง ไหนเอาอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่พื้นฐานอ่ะ เอาละทุกคนเราโชคดีสุ่มได้มือต่ำสไตล์ เดี๋ยวเราไปลองดูดีกว่าว่ามันจะโหดร้ายขนาดไหน เอาละคู่ชกของเราแล้วเขามีชื่อว่า PYY 158มา เราเป็นสไตล์แบบไม่ตั้งการนะ เฮ้ยโยกโยกกันไว้โอ้โหโอ้โหโอ้โหหมัดหนักเว้ย การเราค่อนข้างจะเบาเลยทีเดียว โอ้โห เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ stamina มันหัก stamina หักมาเฮ้ย เอามาฮุกขวาโอ้เราปล่อยหมัดฮุกช้ามากสไตล์นี้ค่อนข้างจะปล่อยหมัดช้าทีเดียว ฮึบ โอ้โหไม่ไหว ดูจากเลือดของเราแล้วไม่น่าไหว โอ้โห เอาไงเอายับไปก่อนยับไปก่อน ยับแล้วก็เราก็การไว้การ แล้วโอ้โห โอ้โหโอ้โหมันบล็อกอีกแล้วเฮ้ยผมว่าเรามีโอกาสแพ้สูงเลยทีเดียวเนี่ย ยังไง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  ยังไงเพื่อนโอ้โห โอ้โหทำไมมันต่อยโดนทุกหมัดแล้ววะ ไหนขอบ้างดิ ไหนขอบ้างดิขอบ้างดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเข้าหลังให้อินโดนี่ก็ โอ้ยเราดาวแรกไปแล้ว ลุกแล้วเพื่อนเราต้องชนะให้ได้เพื่อนเราต้องรีบลุกแล้วเราต้องรีบลุกแล้วเราต้องรีบลุกแล้ว เย้มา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  เฮ้ยฉันสู้อยู่นะเว้ย อย่างนี้แย่อย่างนี้แย่อย่างนี้เราแย่นะ ยังไงยังไงเขาไม่เข้ามาทำเกมหรอ เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยต่อยเข้าไปทะลวงเกาะ นี่ยับรัวๆโอ้โหโอ้โหหักเฮ้ยเกือบแล้วเว้ยเกือบแล้วเว้ยล้มไปดิ เอาว่าเราล้มบ้างแล้วเราล้มบ้างแล้ว2 3 4 5 6 7เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหกเขากันแล้วเว้ยเฮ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 ้ยยังไงเฮ้ย เฮ้ยยังไงเฮ้ยยังไงยังไง ฮึบ ฮึบไม่ไงโอ้เป็นไงทำให้ใต้ของเราเอ้ยรัวไปเลยรัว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 ว้าว ทำให้ตายของเราก็ใช้ได้นะเนี่ยโอ้โห damage ของเราค่อนข้างรุนแรงเลยทีเดียวไม่ยังไงเรา นี่ไงล่ะนี่ไงเมื่อกี้เขาปล่อยไม้ตายออกมาเป็นไงล้มสองล้มสอง โอเคผมว่าเราสู้ได้เราสู้ได้ เอาละเขาล้มรอบที่2ไปแล้ว5 6 7จะยอมแพ้เลยไหมยังไม่ยอมสินะยังไม่ยอมสินะยังไม่ยอมสินะ มา รักษาจังหวะของเราไว้รักษาจังหวะของเราไว้ยังไงไม่สู้แล้วไงไม่สู้แล้วเหรอ สู้เปล่าสู้เปล่าสู้เปล่า สู้ไหมสู้ไหมล่ะเนี่ยสู้ไหมเฮ้ยเขาไม่สู้อ่ะทุกคน ผมว่าเขาออกอีกแล้วเนี่ยอย่างนี้เราก็ชนะบายอีกแล้วสิ ใช่ไหมเฮ้ยแต่เขาหันตามอยู่นะ นี่ยอมแพ้ปะเนี่ย เฮ้ยหรือเขารออะไรรอจังหวะปล่อยท่าไม้ตายหรือเปล่าวะ เฮ้ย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 ไว้ใจไม่ได้ไว้ใจไม่ได้ ยังไงยอมแพ้เปล่ายอมเหอะบาย เย้ KO เราชนะอีกแล้วทุกคน เยี่ยมเราชนะสองตาติดเลย เย้ เอาละรอบนี้เราสุ่มได้สไตล์ wolf สไตล์หมาป่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า เอาละคู่ต่อสู้ของเรามาแล้วมีชื่อว่า อิชโชนุบี รอบนี้สไตล์ wolf ของเราเป็นยังไงไปดูกันโอ้โหต่อยค่อนข้างเร็วนั่นเนี่ยเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้แต่ว่าเฮ้ยเราต้องบล็อกไว้ว่าบล็อกก่อนบล็อกก่อนบล็อกก่อนเอ้ย เอ้ย เฮ้ยทำไมมันต่อยเร็วกว่าฉันวะ นี่ไงนี่ไงต่อยได้เหมือนกันต่อยได้เหมือนกันเว้ยสไลด์ออกมาก่อนสไลด์ออกมาก่อน เฮ้ยเฮ้ยยังไง ทำไมโดนทำไมฉันโดนหนักวะให้ยกหลบแล้วฮุกขวาไป เออดีดีดีฮึบยกหลบยกเข้าแล้วฮุกขวาแล้วก็ยกซ้ายยกซ้ายยกขวาโอ้โหแตกแตกแตก บล็อกบล็อกแตกบล็อกแตก ฮึบ โอ้โหโอ้โหค่อนข้างผิวนะตัวนี้ค่อนข้างผิวเหมือนกัน เอาไงเอายังไงเพื่อนเอายังไงโอ้โหหมัดเขาเร็วกว่าเราอะหมัดเขาเร็วกว่าโอ้โห เฮ้ยหมัดเร็วกว่าหมัดยาวกว่าตลอดเลย มันใช้สไตล์แล้ววะ ฮะเพื่อนฮะเพื่อนใช้สไตล์แล้ววะเพื่อน นี่มาแล้วเอาบ้างแล้วเอาบ้างแล้ว ฮึบเอ้ยตั้งการแล้วโอ้โห เข้าท้องอีกแล้วเฮ้ย ยังไงยังไง เฮ้ยเฮ้ยนี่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 โอ้โหบล็อกทันตลอดเลยเว้ยเฮ้ย ฮึบ ยังไงบล็อกไว้บล็อกไว้บล็อกไว้โอ้โห ส่วนไม่ทันแล้วเอ้ย โอ้โหล่วงก่อน แย่แล้ว ลุกแล้วเพื่อน เราจะต้องชนะแมตช์นี้ได้ นายทำได้เพื่อนนายต้องลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้ โอ้โหเท่มา เอ้ย เอ้ยทำไมมัน ง้างเร็วกว่าตลอดเลย นี่นี่นี่ไง เราต้องค่อยๆหลบไปก่อนหลบไปเขาหัวร้อนไปก่อน โอ้ยต่อยไม่ทันเลยเว้ย โอ้โหสู้ไม่ไหวจริงๆโอ้โหค่อนข้างผิวค่อนข้างผิวโอ้ยเอาเว้ยไม้ตายฟูบเข้าแล้วเป็นยังไงไหนดูดิ นี่ไงต่อยหน้าแหกไป ยังไงโอ้ล้มไปเลยเยี่ยม ระนับไปแล้วรอบแรก แต่ว่าสไตล์ของเรารู้สึกว่าจะแพ้ทางเขาอยู่นะเราต่อยไม่ค่อยจะทันเขาเท่าไหร่เลย เอาละเราลุกขึ้นมา เออ ถอยก่อน ยกเข้ายกออกแล้วขวาฮุกไปนั่นแหละถอยออก ถอยเข้าแล้วฮุกขวาไปอีกโอ้ย stamina หมดฮึบฮึบเฮ้ยโดน สไตล์อะไรของมันวะเฮ้ยสไตล์อิปโป อันนี้สไตล์อิปโปเดมซี่โลโอ้โดนเดมซี่โลเข้าไปแล้วโอ้ย แย่แล้วเราล้มสองไปแล้วถ้าเราล้มอีกครั้งหนึ่งเราก็จะแพ้แล้วล่ะสิ ไม่ได้ไม่ได้ เราลุกขึ้นมา มานี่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 เว้ย เข้ามาเลย เออ เออ ฮึบเฮ้ย เฮ้ยทำไม หรือผมออกมาช้าเกินไปเหรอ เอาหัก stamina หัก เฮ้ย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 อย่าแล้วเขาโยกหลบได้ผมก็ยกหลบไปนะเว้ย เฮ้ย สไลด์ไม่ออกสไลด์ไม่ออก โอ้โห โอ้โห แย่แล้วแย่แล้วผมว่าโอกาสแพ้สูงเลย เฮ้ย เฮ้ยถอยออกมาดิระยะไม่ได้เว้ย เฮ้ยอย่างนี้แย่แล้ว เราจะเอา เอ้ยยอมแพ้อย่างนี้ไม่ได้ สู้ไว้สู้ไว้ไว้สู้ไว้สู้ไว้เพื่อน ฮึบ เฮ้ยเอ้ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วเฮ้ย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 เราไปบล็อกไว้โอ้โหบล็อกไม่อยู่ ทำไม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 โอ้โหโดนอีกแล้วโดนคนเดียวเลยโดนอยู่คนเดียวเลยเว้ยเอ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหไหนขอท่าไปตายอีกทีนี่ ไหนขอหน่อยดิจะแพ้แล้วก็ขอแพ้มีศักดิ์ศรีหน่อย มาดาวสองเท่าๆกันแต่เลือดของเราไม่มีแล้วตอนนี้ เพราะงั้นผมว่าเราจะต้องแพ้แน่ๆแต่ จะยอมแพ้ยังไม่มีศักดิ์ศรีไม่ได้ เอ๊ะ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น ไอ้ดูเหมือนว่าเขาจะยอมแพ้เรานะทุกคนทั้งที่เราก็น่าจะแพ้แล้ว เอาละถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยคอมเมนต์กันเข้าไปเยอะถ้าอยากให้ผมทำ part ต่อไปวันนี้ไปก่อนแล้วนะทุกคนสวัสดีครับ